สวัสดีครับ หลังจากที่คลิปแรกเราได้เปิดใช้งานโหมดมืออาชีพ วันนี้จะมาเสนอวิธีการใช้งานโหมดมืออาชีพครับ มีดังต่อไปนี้ครับผม เชิญรับชมได้เลยครับผม
ขั้นตอนแรกแตะเข้าไปที่ดูแดชบอร์ดครับ ต่อไปแตะที่สร้างรายได้ด้วยดาวครับ แล้วกดเริ่มกันเลยครับ ต่อไปเข้ามาที่หน้าสร้างรายได้ด้วยดาว แล้วกดเริ่มต้นครับ และต่อไปจะเข้ามาที่หน้าที่คุณสามารถใช้ดาวหรือรับดาวจากผู้ติดตามได้แล้วครับ หลังจากนั้นให้แตะเรียบร้อยครับผม และหลังจากแตะเรียบร้อยครับ ช่องรายได้ก็จะขึ้นมาตามหน้าจอที่ผมได้แจ้งบนหน้าจอเลยครับผม หลังจากที่ขึ้นหน้ารายได้และรูปดาวครับ ต่อไปเราจะกดที่โฆษณาในคลิป Reels ครับ หลังจากที่กดโฆษณาในคลิป Reels แล้วครับ จะขึ้นหน้าคุณสามารถเริ่มสร้างรายได้ด้วยโฆษณาในคลิป Reels ได้แล้ว หน้านี้จะขึ้นแจ้ง สร้างรายได้จากคลิป Reels แล้วให้เรากดเริ่มต้นต่อไปครับผม จะสามารถสร้างรายได้จากคลิปที่เราลงได้ครับ เป็นอันเสร็จขั้นตอนที่สองจากคลิปแรกครับ
เป็นไงล่ะครับผม หลังจากที่ได้ดูการเปิดใช้งานโหมดมืออาชีพแล้ว วิธีการใช้งานง่ายไหมล่ะครับ อ่า ถ้าใครยังเปิดดูไม่เป็นหรือทำไม่ได้ ทักแชทมาได้เลยนะครับผม จะมีแชท Facebook ทักมาได้เลยครับผม ตอบคำถามได้ทุกขั้นตอนครับ ถ้าถูกใจคลิปก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย